แม้จะทำอาหารมาเป็นสิบสิบปี ก็ยังมีผิดพลาดกันได้ครับ ชีวิตก็เช่นเดียวกัน แต่พลาดแล้วต้องลุกครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาทำปลาทอดผัดซอสมะเขือเทศครับผม มาดูวัตถุดิบครับ กระเทียมพริกแห้งหอมแดง แล้วก็เอาลงไปผัดในกระทะที่มีน้ำมันเดือดๆแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ เมนูนี้ทำไม่ยากครับ ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ โดยไม่มีการตวงใดๆทั้งสิ้น เพราะแม่ผมเนี่ยระดับซีโต ระดับยอดปรมาจารย์ยอดกุ๊กแดนมังกร เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันแบบนี้ แล้วเราก็เตรียมใส่ปลาทอดลงไปครับ นี่โชว์ฝีมือผัด ผิดพลาดกันเล็กน้อยครับ คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทครับผม แต่สุดท้ายแล้วก็ออกมาสวยงามอยู่ดีครับ อัลฮัมดุลิลละห์